นี่เป็นภาพที่ทรงจำในชีวิตนะครับ ตลอดชีวิตคู่ครองเรือนของเจ้า
ฮักกันแพงกันนะลูกเอ้ย บาดจะไปแนมสาวอื่น จะไปแนมผู้ชาย แล้วก็รอกระจีบไปโลด
อย่างเป็นแบบนี้เนาะ ฮะ แหวนมาลูก อีหล่าใส่เจ้าบ่าวบ่ นี่ให้เจ้าบ่าวใส่วงบ่ในหั่น เอาใส่มือให้เจ้าบ่าวใส่วงเดี๋ยวสวมแหวนบ่ ฮะ เจ้าก็สวมให้เจ้าบ่าวบ่ะ ฮะ เอา สวมให้เจ้าบ่าว ตัวนี้เป็นของหมั้นซึ่งกันและกันนะครับ นี่แหวนเพชรนะครับ นั่น เห็นบ่ครับ ช่างภาพเพิ่นเอาภาพอย่างคักเลย เอาค่าสวมเนี่ย ให้รางวัลเนี่ยจักหน่อยเนี่ย ค่าสวมเนี่ยจักหน่อย เอา จักหน่อยเนี่ย นั่น โอ้ย โคตรสมอิจฉาเลย มันสร้างใหม่เด้ โอ้ ก็บ่สุดบ่ขาดบ่ นั่น เฮ้ย ลูกมาลูก เอา เจ้าบ่าวสวมให้เจ้าสาวคืนนะครับ
เราเป็นตัวหลังเว้ย
ฮะ นั่น เห็นบ่ นี่ครับ เอ้า เจ้าสาวครับ ขอรางวัลให้เจ้าบ่าวขึ้นในจักหน่อย เอาลองเบิ่ง คือบ่ นั่น พี่น้อง สุดยอด เอา หลังจากนั้นครับ ก็จะเป็นพิธีทางอีพ่อพราหมณ์นะครับ ขอเก็บสิ่งของ เอา อาจารย์ครับ ขอ
เจ้าบ่าวแพงคิงเด้ เจ้าบ่าวมันแพงคิง
เอาขันหมากเข้ามาทุกวัน อีพ่อพราหมณ์นะครับ เป็นพิธีการของพ่อพราหมณ์ต่อไปนะครับ โอ้ย ฝากแดงให้มันแล้วเรื่องไม่เนี่ย พอเนี่ยมันก็คือแล้วมันก็ขาดเขิน
ก่อนบอก คือนั่งพูดเลย